นี่ก็เป็นเรื่องความโกรธอีกแล้ว กราบเรียนท่าน Ajahn ครับเวลาที่อะไรเกิดขึ้นกับเราทั้งดีและไม่ดีพยายามหาเหตุผล อธิบายแต่บางอย่างก็อธิบายไม่ได้ ถือว่าเป็นกรรมเก่าหรือไม่คะ ก็ใช่บางอย่างก็เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนก็เป็นได้ว่า บางอย่างก็เป็นผลจากชาติก่อนก็มีหรือว่าในอดีต ก็มี เพราะฉะนั้นใน การวิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็เน้นที่ ปัจจัยในปัจจุบันว่าส่วนที่ อยู่ในวิสัยเราแล้วที่เราสามารถแก้ได้ มันกรรมเก่านี่เราเป็นเหตุการณ์ก็เหมือนกับเป็นวัตถุดิบ แต่ว่า สิ่งที่จะกำหนดความสุขหรือความทุกข์ ในชีวิตมันก็อยู่ที่การรับมือและการปฏิบัติต่อวัตถุดิบนั้น ใช่ไหม ถึงว่า บางอย่างก็เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดไฟไหม้หรือเกิดอะไรสักอย่างที่ทำให้เกิดทำให้เสียหาย ทำให้ขาดทุนหรือว่าถูกเข้าโกงและอะไรก็แล้วแต่ เรื่องนี้ เกิดขึ้นแล้วแล้วก็จะไปนั่งคิดเป็นเพราะอะไรในอดีตเราเคยทำมัน คิดมันก็ไม่เกิดประโยชน์มันก็กลายเป็น คิดปรุงแต่งไป แต่ ที่สำคัญมันก็คือว่าในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมีส่วนใดไหมที่เราประมาทและเราควรจะปรับปรุงแก้ไขต่อไปเพื่อจะไม่ให้เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเมื่อ เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งจะเกิดจากเหตุปัจจัยโดยเฉพาะเราไม่สามารถจะรู้ได้ ทำยังไงเราจึงจะ รักษาจิตใจไว้ให้ปกติที่สุดที่จะไม่เป็นทุกข์กับเรื่องนี้ นี่ก็ถือว่าก็เป็นธรรมดาเรื่องพยายามให้เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา หรือว่าเรื่องการสมมติว่าเป็นเรื่องการทำธุรกิจ ถูกเข้าโกงอะไรก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในโลกธุรกิจเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนเราเข้าไปอยู่ในป่าแล้วก็ถูกยุงกัดก็ถือว่าอ้าวมันไม่ใช่เรื่องกำเก่าไม่ใช่เรื่องอะไรมันก็อยู่ในป่าเป็นที่อยู่ของยุง ว่าอยู่ในป่าแล้ว ก็ยุงกัดก็ไม่แปลกใจ เราก็อยู่ในโลกนะก็โลกก็มีทั้งคนซื่อสัตย์ก็ไม่ซื่อสัตย์ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นเรื่องการ เสี่ยงอยู่เสมอ ก็จะใช้ความคิดด้วยก็ใช้สมาธิด้วย คือต้องเป็นทางศีลสมาธิปัญญาอย่างว่าถ้าเกิดเหตุการณ์หรืออะไรที่ เป็นปัญหาต้องสำรวมในการพูดบางทีก็ยิ่งพูดยิ่ง กระทบอารมณ์เลยทำให้เราปล่อยวางไม่ได้สักทีชอบพูดวกวนแต่ในเรื่องเก่าทำไมเนี่ยเป็นอย่างนั้นไม่น่าเป็นอย่างนั้นนี่นะเขาพูดไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ในทางจิตใจ ถ้าจิตใจเราฟุ้งซ่านวุ่นวายยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ แต่พอจิตใจเราสงบระงับบ้างมันก็เป็นการเห็นว่าอ๋อมันก็เป็นเรื่องลำบากก็จริงแต่ว่ามันก็แค่นี้ บางทีเวลาเรา มัน เรื่องที่มันโอ้ยเรื่องใหญ่นี่เรื่องแย่เรื่องอะไรบางทีก็เอาง่ายๆว่าจิตใจเราสงบแล้วก็เอา1 ถึง 10ถ้าว่า10เหมือนกับว่า มันปรากฏว่าเป็นมะเร็งก็มีเวลาเหลืออยู่3 เดือน หรือว่า ล้มละลายหรือว่า พยายามวาดภาพที่ว่าแย่ที่สุดที่เราจินตนาการได้เอาเป็น10แล้วถามว่าปัญหานี้จาก1 ถึง 10มันอยู่ตรงไหน บางทีถ้าเราเอาเทียบระหว่าง แย่สุดกับเอ๊ะที่จริงก็เป็นแค่2 หรือ 3นั่นเองใช่ไหม แล้วก็หาทางที่จะชั่งน้ำหนักของปัญหาไม่ได้หมกมุ่นกับปัญหาจนมากเกินไป กรณีที่ พระอาจารย์ ขอทำที่ ซีเคร็ต บอกว่าคุณ ทุกอย่างทำได้แต่ในความจริงไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าเช่นนั้นแล้วจะทำอย่างไร เพื่อให้ คนคนหนึ่งมีความมุ่งมั่นและความเพียรที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก่อน ตามเป้าหมายและความสำเร็จ คือที่อาตมาวิจารณ์หนังสือนั้น ก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องความเชื่อมั่นในตัวเอง อันนั้นก็บอกว่าเป็นปัจจัยหนึ่ง ใช่ฮะก็ทำให้คนมีกำลังใจ แต่ว่า ถ้าเอาแต่แค่ความเชื่อมั่นในตัวเองอาจจะผิดพลาดก็ได้อาจจะทำอะไรเกินกำลังของตัวเองก็ได้ ก็มีข้อเสีย หลายอย่างที่ตามมาโดยเฉพาะในสิ่งที่หลายคนต้องการสิ่งเดียวกันก็เป็นธรรมดาว่าก็เป็นไปไม่ได้ ทีนี้ในทางพุทธศาสนาเราถือว่าแรงดลบันดาลใจ มันก็เป็นสองกระแสกระแสหนึ่งก็เป็นกระแสของตัณหาและก็กระแสหนึ่งกระแสของฉันทะ เป็นความอยากเหมือนกันแต่เป็นความอยากคนละอย่าง ตัณหานี่จะเป็นเรื่องความอยากได้อยากมีอยากเป็น ก็มีเรื่องของอัตตาเรื่อง ของ ศักดิ์ศรีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มันสาวมองใจ แล้วก็ทำให้ เป็นปัญหาต่างๆคือถ้าแรงดลบันดาลใจ คือตัณหา โอกาสที่จะ ทุจริตนี่สูงมาก เพราะว่าถ้าเราต้องการผลนั้นแล้วก็ต้องเอาให้ได้ ไม่ว่าอุปสรรคใดๆจะต้องเอาให้ได้เอาให้เร็ว ถ้ามีทางลัดที่ จะได้สิ่งที่อยากได้โดยเร็ว ก็ส่วนมากคงก็จะเอา เพราะว่าจะต้องได้ ฉะนั้น ตัณหาหนึ่งมันก็มักจะทำให้เกิดความไม่ซื่อสัตย์คอร์รัปชัน การเบียดเบียนความรุนแรง เกิดมีปัญหาสังคมมากมาย ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยน แรงดลบันดาลใจจากตัณหา เป็นฉันทะ คือเรากำหนดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งควรจะทำเป็นประโยชน์ทั้งในระยะสั้นระยะยาวทั้งต่อตัวเองและคนอื่น แล้วก็พยายามทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยถือว่า เราจะประสบผลสำเร็จนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมคนอื่นมาก แต่ว่าเราจะรับผิดชอบส่วนที่เป็นของเราให้เต็มที่ด้วยความขยันหมั่นเพียร แต่ว่าเราจะปล่อยวางในเรื่องของผลที่เกิดขึ้นคือปล่อยวางก็คือยอมรับ ที่สิ่งที่ต้องการก็ต้องการความสบายใจว่าส่วนของเราทำดีที่สุดที่เราทำได้ และในขณะที่ทำ ในการที่ตั้งใจให้ทำให้ดีที่สุดนั้นเราก็มีความสุขตลอด โดยปกติแล้วถ้าเราตั้งใจในตัวการกระทำจะทำให้ดีที่สุดที่จะทำได้และมีความสุขในการกระทำผลสำเร็จก็คงมักจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าถึงจะไม่ออกในรูปแบบที่ต้องการ เราก็รู้สึกมีความสุขตลอดเพราะมีความสุขในตัวการกระทำไม่ได้หวังความสุขในอนาคตเมื่อได้ผลจากการกระทำ ดังนั้นผู้ที่ตั้งใจในตัวการกระทำจะขยัน และเพราะรักงาน และก็ถือว่าการทำงานทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมโอกาสที่จะทุจริตที่จะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นที่จะเบียดเบียนที่จะรุนแรงจะน้อยมากแทบจะไม่มีเพราะนั้นก็มีผลดีต่อชุมชนมีผลดีต่อสังคม นั้น พุทธศาสนาจึงถือว่าเราสร้างฉันทะเห็นประโยชน์ของการกระทำแต่ก็ถือว่าถ้าการกระทำเราดีผลจะดี แต่ก็ยอมรับว่าใน กรณีหรือว่าเหตุที่ว่าสลับซับซ้อนเนี่ยเราก็ รับผิดชอบคนเดียวไม่ได้อย่างเช่นเราก็ทำงาน เรื่องธุรกิจ